สวัสดีครับ โปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ ห้า กันยายนเวลาตีหนึ่งตรงของบ้านเราครับ มีการเจอกันของทางด้านบราโรครับ ทีมจากลีกทูอังกฤษเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแบล็กพูลครับ ทีมจากลีกวันอังกฤษ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ Betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่จะเจอกันในรายการอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทนี่ครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว ห้า ครั้งครับ เป็นทางด้านแบล็กพูลครับที่ทำได้ดีกว่า โดยแบล็กพูลเอาชนะบาโร่ไปได้ สาม ครับ และเสมอไป สอง เกมล่าสุดเจอกันแบล็กพูลบุกถล่มบาโร่ไปคาบ้านครับ ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อห้าครับ สถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านบาโร่ครับ ผลงานโดยรวมค่อนข้างพอใช้ได้หลังเก็บชัยมาได้ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมในบ้านมีผลงานที่ดีพอสมควรครับ หลังไม่แพ้ใครเลยมา สี่ เกมติดแบ่งเป็นชนะ สอง เสมอ สอง ครับเกมนี้คาดว่าบาโร่จะมาด้วยแผน สามห้าสอง ครับ โดยมีพอลพาแมนลงเฝ้าเสา จอห์นเรย์คุมเกมรับ โทมัสไวท์เชื่อมแดนกลางและตัวจบสกอร์เป็นทางด้านโดมินิกเทลฟอร์ด และจิมมี่ฟล็อกสเตอร์ครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างแบล็กพูลครับ ฟอร์มเริ่มดีขึ้นหลังจากเกมล่าสุดสามารถคืนฟอร์มกลับมาและเก็บชัยได้ครับ โดยผลงาน ห้า นัดหลังของทางด้านแบล็กพูลแบ่งเป็นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ครับ โดยเกมนี้ทางด้านแบล็กพูลจะมาในแผน สามห้าสอง เหมือนกันครับ โดยมีแดเนียลกิมชอเป็นผู้รักษาประตูแมทธิวเพนนิงตันคอยบัญชาแดนกลางโอลิเวอร์นอร์เบิร์นเป็นคนคอยเชื่อมเกมแดนกลางครับ และจะมีจอร์แดนโรสที่คอยจบสกอร์ในแดนหน้าครับ เกมนี้เปิดเรทราคามาทางด้านแบล็กพูลทีมเยือนครับ ต่อเจ้าบ้านอย่างบราโวไปในราคาปอปอครับ เกมนี้ดูจากผลงานช่วง ห้า เกมหลังแล้ว ทางด้านบราโวค่อนข้างดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแต่จากสถิติการเจอกันแบล็กพูลนั้นทำได้ดีกว่า และระดับขุมกำลังของแบล็กพูลก็ค่อนข้างเป็นต่อคู่แข่งไม่น้อยครับ นัดล่าสุดก็คืนฟอร์มกลับมาเก็บชัยได้แล้ว เกมนี้จึงมองว่าแบล็กพูลบุกเก็บชัยเหนือบาโร่ได้แน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ